สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาพบกับพี่ตั้มเดี๋ยวพี่ตั้มจะพามาสัมภาษณ์น้องๆนะครับผลัด 3/46ทหารใหม่นะครับ ที่เพิ่งจะลงกองร้อยนะครับ ว่า มีความรู้สึกยังไงมากันเลยครับนะ ดูนะครับ มา ครับ นั่งด้วยนะครับครับ นะนี่นะครับทักทายแล้วก็นะครับ สวัสดีนะครับ FC ทุกคนที่อยากจะทราบนะครับ ชีวิตของน้องๆทหารใหม่เป็นยังไงนะ ในการที่มาฝึก นะแล้วก็มาเป็นทหารใหม่นะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ เพราะว่าเขา มาอยู่ภายในกองร้อย ผมก็ดูแลเขาเหมือนน้องนะครับ คนหนึ่ง นะในการฝึกถามว่าเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยครับ หมูเมื่อยครับ
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
หมูเมื่อยครับ
บอกว่าเหนื่อยนะหิวไหม
บ่หิวครับ
ไม่หิว
ครับ
ร้อนไหม
ร้อนครับ
ร้อน <laughs> สู้ไหม
สู้ครับ
สู้นะมีทั้งเหนื่อย หิว ร้อนแต่ก็สู้นะครับ กลับบ้านกลับไหมกลับครับอ๋อนึกว่าไม่กลับนะครับ
กลับครับ
<laughs> นะกินข้าวอิ่มไหม
อิ่มครับ
อิ่มนะนอนหลับไหม
หลับครับ
นะถือว่า ก็มีให้ครบนะไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินนะ การพักผ่อนนะครับ ระหว่างฝึกเราก็จะมี ชั่วโมงพักให้นะครับแต่ละชั่วโมงเนาะ นะที่เห็นฝึกกันนะครับ พอถึงเวลาฝึกเราก็ ฝึกจริงจังตั้งใจใช่ไหมครับ
ครับ
นะนี่ ดังนั้นนะครับก็ฝากถึงนะครับญาติพี่น้องนะครับของน้องๆเขานะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ไม่ต้องกังวลนะรอเขาอยู่ที่บ้านก็ได้ หรือจะมาเยี่ยมก็ดีนะครับ พวกเราก็จะให้เยี่ยมได้นะครับ ถ้าเป็นวันหยุดนะครับ มีเวลาให้เยี่ยมนะครับ มีสถานที่ให้เยี่ยมนะถ้าเกิดว่าใครอยู่ใกล้ ถ้าอยู่ไกลนะครับ ก็ไม่ต้องมานะครับ เนาะเอาไม่อย่ารอนะครับรอเขากลับไปดีกว่านะครับ นะก็ขอฝากนะครับ สำหรับ ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่นะครับ แฟนนะครับ ผู้ปกครองญาติพี่น้องอะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่ไถ่ถามมานะครับ ทางพี่ตั้มนะครับ ก็นี่นะที่พี่ตั้มให้ดูนะ ดูหน้าตาของแต่ละคนนะครับ นะยิ้มแย้มแจ่มใสแค่ไหนนะครับนะนี่นะ จะได้หายนะครับ หายเป็นห่วงแล้วก็หายกังวลนะไม่ต้องคิดอะไรมากนะ ที่เห็นนี่คือจับใบแดงมาถูกต้องไหม
ครับ
เป็นทหารได้อะไรบ้าง ได้แน่นอนนะครับ2 ปีนี้นะ <laughs> ได้แน่นอนนะครับนะ ไว้นะครับ ไว้จะอัปเดตแล้วก็ไว้จะ สัมภาษณ์ให้ชมนะครับ อีก อรรถรสแล้วก็อีก นะครับ ความรู้สึกของเขานะครับ หลังจากที่เขาผ่านไปนะครับ หลายๆเดือนแล้วก็ไว้พบกับนะครับ น้องๆใหม่นะวันนี้ ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ